เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็สวัสดีและก็ต้องขอขอบ พระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ เข้ามารับชมทักทายพูดคุยกันหลายคนก็เป็น พ่อค้าขายเหรียญเข้ามาทักขายเหรียญก็มีนะครับถูกบ้างแพงบ้างซื้อบ้างปฏิเสธกันไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แล้วก็หลายคน ที่ตอนนี้ก็จะว่าเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะครับที่เข้ามาทักทายนะครับก็จะเป็น คนที่เป็นคุณลุงคุณป้านะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหลายคนก็ส่งเหรียญเข้ามาขายเข้ามาจำหน่ายก็มีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปก็มี ในคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่ง ใช้คำว่า ประกาศรับซื้อ ถ้าไม่มีใครรับซื้อครูโด่งรับซื้อเอง นะครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็จะมาบอกวันนี้เป็นเหรียญ1บาทองค์พญาครุฑ โดยเฉพาะเหรียญ1บาทปี 2517 เหรียญนี้ ครูโด่งตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับสำหรับเปลี่ยนปี 2517 แล้วก็จะเกิดใคร มีก็สามารถติดต่อมาดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็นี้ครับผมยินดีเข้ามาพูดมาคุยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตกลงซื้อขายกันได้ก็ตกลงซื้อขายกันเนาะครับเพื่อนส่งเหรียญมาครูโด่งโอนเงินไปให้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดดูแล้ว ตกลงซื้อขายกันไม่ได้เช่นบางทีครูโด่งรับราคาไม่ได้ราคาสูงเกินไป หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วเฮ้ยราคาถูกเกินไปก็ ปิดการซื้อขายไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังถือว่าเรายังเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้อยู่เนาะ ใครมีติดต่อมาโด่ง SC 2375นะครับ ซึ่งเป็น LINE ID โอเคเนาะทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญ1บาทองค์พญาครุฑ เหรียญ1บาทองค์พญาครุฑอย่างที่บอกนะครับจำนวนการผลิตนี่โอ้โห หลักร้อยล้านเหรียญน่ะแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ถึงแม้ราคาลงมาก็ราคาก็ลงมายังไม่แบบ น้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดเท่าไหร่นะครับ จากสมัยก่อนครูโด่งซื้อมา32จนถึง38บาทปัจจุบัน เหรียญธรรมดานะครับก็อยู่ที่20ถึง25บาท อยู่ประมาณนี้เองเหรียญปกติโดยทั่วไปนะครับ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ พระเศียรเอียงเกือบตรงแต่เหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับครูโด่งตามหาเหรียญพระเศียรตรง ตามหาเหรียญพระเศียรตรงนะครับนี่ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับมีครูโด่งรับซื้ออยู่แล้วเหรียญละ 1,000 บาทนะครับถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรงก็ทักทายเข้ามา ถ้าเกิดเป็นพระเศียรเอียงก็อาจจะต่อบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็อีกนิดนึงมันก็จะมีเหรียญปลอมออกมาเยอะนะครับเช่นบางคนก็กึงอีกเหรียญหนึ่งเข้ามาประกบอีกเหรียญหนึ่งเพื่อทำให้ราคาสูงเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับ ตบตาครูโด่งไม่ได้หรอกเนาะครูโด่งเอามาส่องก่อนด้วยแหละ นะครับแต่ใครมีเหรียญพระเศียรตรงของแท้ 1,000 บาทครูโด่งสู้อยู่นะครับเริ่มต้น 1,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยราคาสูงกว่านี้แน่นอน นี่ครับผมนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกมากล่าวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้นะครับ นี่ใครมีก็ทักทายเข้ามานะ โอเคนะครับคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ นี่ครับผมสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ